โอ้หมูอ้วนงอแงไม่กล้าขึ้นรถ
ไหนแบบไหน เขาขึ้นมาไหน
ดูนะคะนี่เขาขึ้นแบบนี้อ้วนนี่ เขาขึ้นแบบนี้ ไปขึ้นคือพี่ ขึ้นพี่เลิศรักไหมขึ้นคือพี่เลิศรักเออ
ไปก้าวขาไป
กล้วยรอดก็เลยใส่ผลกล้วยแล้วบ่รอด ได้ยางกลับบ้านเด้อได้ยางกลับบ้านเด้อ
อยากกลับบ้านนะเฮ้ย ไปเฮ้ย
แวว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  รอได้ก็กลับมาคืน
เอาไหมคนเก่งคนเก่งขึ้นไปอยู่แล้วถ้าขึ้นมาจากบ้านยังขึ้นมาได้เฮ้ย เดี๋ยวจะไป
หนึ่งสองสามลูกอ่ะอ่ะอ่ะ เอา
กลับไหม
หมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับ บ่กล้าก้าวขาหลังขึ้นโต๊ะนั่นน่ะ อู้ลูก โอ้ยพระเอกเอ้ยกว่าสิขึ้นได้เนาะ